ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube กันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็มีรถคุณภาพให้รับชมครับผมสำหรับเจ้าตัว FL8J 251 ปี 56 ครับผม กระบะล่องไม่ดั้มย้ำครับผมไม่ดั้ม เครื่องเดิมเกียร์เดิมพร้อมใช้งาน สำหรับคันนี้กระบะใหม่ขาวสวยใสยิ่งกว่าหลอดไฟซีนอนอีกนะครับผม เป็นลายเขียวด้วยนะ มีลายเขียวแถบล่าง ส่วนสเปคของกระบะครับผมก็จะเป็นกระบะยาว6เมตร50กว้าง2เมตร50แล้วก็สูง2เมตร50สามารถรับน้ำหนักได้ถึง 16 ตัน ไม่ว่าจะเป็นอิฐหินปูนทรายสินค้าโรงงานอุปกรณ์ก่อสร้าง ปุ๋ยยาม้าไอ้กัญชา เดี๋ยวเราไม่เคยนะครับผม 4 อย่างหลังอ่ะล้อเล่นล้อเล่น สำหรับใครที่สนใจก็ลองทักกันมาดูในเพจ Truck Tar นะครับผม ย้ำครับผม Truck Tar หรือจะโทรเป็นเบอร์ 0947219625 หรือข้างล่างนี่เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผม แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามเพจ Truck Tar เพื่อรับข่าวสารใหม่ๆกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ ฝันดีนะครับผม บ๊ายบาย